สวัสดีตอนเช้าๆครับ เข้ามาในป่ายูคาโลกๆถ้ามีตัวกินครับ เนี่ยครับตัวโฉบไปโฉบมากินดอกไมยราบนี่ครับ ที่ผมเลยมาข้างหลังนั้นก็มีเยอะเลยครับแต่มันบินเข้ามาในนี้ครับเลยตามมาเจอนี่ครับต้องมาดักดูแถวๆนี้อีกทีนึงครับ เป็นป่ายูคาโลกๆเนี่ยครับไม่รู้จะอยู่ยังไงครับ มองหาพุ่มไม้ต้นไม้ยังไม่เห็นมีเลยครับ ตรงนี้เป็นทางครับทางเก่าครับแต่มันจะรกหน่อยครับ ไม่รู้จะบินไปข้างหน้าหรือจะบินกลับหลังยังไม่รู้เลยครับ จะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีครับ เพราะว่าป่ามันรกทึบต้นมันสูงเนี่ยครับมันอาจจะดูตัวยากหน่อยครับว่ามันจะบินไปยังไงครับ อาจจะเห็นแวบไปแวบเงี้ยครับมองจะไม่สุดสายตามันก็ จะเป็นการหายากหน่อย เนี่ยครับ รู้สึกว่าจะมาจากทางด้านนี้ครับ ถ้าดูไม่ผิดนะครับมันแวบลงมาเนี่ยมาจากทางนี้ครับ แต่ต้องรอดูตัวไปครับ นี่ครับมีกินอยู่หลายตัวเลยครับผึ้งกำลังจะเริ่มออกครับ เดี๋ยวขอนั่งดูตัวสักครู่ครับเดี๋ยวถ้า รู้จุดแล้วเดี๋ยวไปตามกันครับ เนี่ยครับเหมือนบินไปตามทางหรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ย เดี๋ยวขอดูตัวสักครู่ครับ ตัวบินหายมาจากทางนี้เลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหาก่อนครับเนี่ยบินผ่านหน้าแวบอู้ยเจอแล้วครับ นู่นครับเบลอเลย อู้ย นู่นครับ โอ้โหเบลอเลยครับอยู่ดู นี่ครับดูมันดูเขาอยู่ โอ้โหเบลอเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ โอ้โหหมกอยู่อย่างนี้เองครับ ไปครับเดี๋ยวหาทำครบครับไกลรถเลยครับห่วงรถครับ โอ้โหทำไมหย่อน <laughs> ไปครับสักครู่ครับทำครบครับ โบกเรียบร้อยแล้วครับต่อยหน้าดูเลยครับดุครับหลังนี้ครับ ไปครับดูขอดูน้ำหวานครับ โอ้น้ำหวานใช้ได้อยู่ครับเนี่ยครับ ไปเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกันครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปลุยกันครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับไปครับ หลังที่สองครับพี่น้องครับ พอได้อยู่ครับ เนี่ยครับใหญ่อยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวลุยกันครับสักครู่ครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับ สวยๆเลยครับ เนี่ยครับ ก้อนน้ำหวานปิดตาสวยครับ ก้อนน้ำหวานปิดตาอย่างสวยเลยครับรังถอดครับเนี่ยครับ ไปครับจัดการกันครับสักครู่ครับ ขอปาดหลังก่อนครับ หาที่นั่งเหมาะๆกันครับ <laughs> แล้วผมจะปล่อยทิ้งไว้ครับรังนี้ครับ ผมจะเอาเฉพาะส่วนที่มันอ่อนๆครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ โอเคไหนดี อ๋อนี่แหละครับ เนี่ยครับจะปล่อยไว้เงี้ยครับ มากเร็วมาก ช้าไม่ได้ครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ อู้น้ำหวานสวยๆเลยครับ เนี่ยครับ ของแท้แน่นอนครับสวยๆครับ ไปครับเดี๋ยว เรียบร้อยครับเดี๋ยวลงไปหากันต่อครับ เผื่อจะเจอรังที่3ครับไปครับ หลังที่3ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับอย่างยักษ์เลยครับ โอ้เบลเลอร์เทอร์เลยครับหลังนี้ เนี่ยครับ ใหญ่ครับหลังที่3ครับ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยครับเบิ่มเลยครับ เนี่ยครับ ใหญ่ครับมันจะย้อนแสงหน่อยนะครับอาจจะไม่ค่อยแจ่มเท่าที่ควรครับ มันจะสั่นๆหน่อยนะครับครับ ผมยืนอยู่ที่อันนี้พอดีครับ เริ่มเลยครับ มันใหญ่จริงๆ มันใหญ่จริงๆครับยอมรับเลยครับ เนี่ยครับ แผ่นเบ้อเร่อเลย รังนี้จะช้าหน่อยนะครับ เบิ่มเลยครับพี่น้องครับ รังนี้ต้องปาดทิ้งครับบังน้ำหวานครับ เนี่ยครับน้ำหวาน เพียบเลย ให้ดูก้อนน้ำหวานดีๆครับเนี่ยครับน้ำหวานเพียบเลยครับ น้ำหวานนี่โอ้โหติ่งเลยครับ รู้สึกจะฝ่อไงนี่เหรอครับ โอ้โหไม่ยอมออกเลยครับ แล้วผมจะปาดยังไงเนี่ย เอื้อมแทบไม่ถึง โอ้โห น้ำหวานหก โอเคครับเดี๋ยว เรียบร้อยครับรังที่3ครับ เรียบร้อยครับรังที่3ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับขอบคุณครับไปกันครับ ปิดท้ายรายการกำลังที่4ครับพี่น้องครับวันนี้4รังเลยครับรังนี้น่าจะปิดท้ายรายการครับเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับอยู่ไกลด้วยครับ ขี่รถผ่านมาเจอพอดีครับอยู่ข้างทางครับเนี่ยครับ จัดเลยครับ แก่หมดครับผึ้งเขตนี้ผมไม่ค่อยได้มาครับ รังนี่ขอหมดนะครับอย่าว่ากันนะครับผมเอาไปขาย เป็น ค่าเลี้ยงดูครอบครัวค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วครับรังที่4ปิดท้ายรายการครับสงสัยจะต้องหันหน้ากลับบ้านแล้วครับเพราะว่าบ่ายมากแล้วครับ ไปครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับไปครับ